นายพลจอเป็นใครนะครับ แล้วก็สารวัตรซัวนะครับ ตอนนี้นะครับก็คดีนี้ก็เป็นที่น่าจับตาและเป็นที่น่าจับจ้องนะครับของประชาชน ประชาชนก็เฝ้าติดตามข้อมูลกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ข่าวสารที่ออกมาล่าสุดนะครับ ก็มีความคืบหน้าออกมาอย่างนี้ครับจ่อเรียกนะครับชูวิทย์นะครับตั้มสันทนะเข้าให้ข้อมูลนายพลจอนะครับสารวัตรซัวปมเว็บพนันนะครับจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเตรียมเรียกชูวิทย์สันทนะทนายตั้มเข้าให้ข้อมูลนายพลจอสารวัตรซัวโยงเว็บการพนันออนไลน์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่สำนักงานจเรตำรวจเขตบางเขนกทม พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ปรากฏตามข่าวสื่อสังคมออนไลน์และสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นสารวัตรซัวพัวพันกิจการพนันออนไลน์และพาดพิงถึงนายตำรวจนายพลที่ชื่อว่าจอชื่อย่อว่าจอจานเนี่ยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเรียกรับผลประโยชน์ทั้งยังพาดพิงถึงการเรียกรับผลประโยชน์น้ำมันเถื่อนโดยในวันนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เป็นการประชุมครั้งแรกเพื่อเร่งตรวจสอบว่ามีการกระทำความผิดจริงหรือไม่หลังจากที่ได้รับคำสั่งจากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เร่งตรวจสอบในกรอบระยะเวลาทำงานภายใน สิบห้า วัน พลตำรวจเอกวิษณุเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครั้งแรกเพื่อหารือและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นายสิทธาเบี้ยบังเกิดและนายสันทนะประยุรัตน์ซึ่งเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อมโยงผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ว่ามีสารวัตรซัวและนายพลจอจานเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งในส่วนของนายพลจอจานขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการกล่าวอ้างถึงใครจะต้องรอข้อมูลจากทั้งสามคนเข้ามาให้ข้อมูลโดยทันทีขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะสะดวกเข้าพบวันไหน ส่วนประเด็นสารวัตรซัวจะเรียกผู้บัญชาผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดมา ต้นสังกัดมาให้ข้อมูลรวบรวมถึงประเด็นลาราชการไปต่างประเทศว่าถูกต้องตามระเบียบหรือไม่หากพบว่าผิดระเบียบก็จะมีโทษทางวินัยทันทีส่วนการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเว็บพนันยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงหากพบมีมูลความผิดก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสอบสวนทางวินัย หรือหากไม่พบความผิดก็สามารถยุติการสอบสวนข้อเท็จจริงได้ทันทีทั้งนี้ยังจะมีการประสานงานกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเอาข้อมูลมาพิจารณาเพิ่มเติมในส่วนในส่วนที่เกี่ยวข้องควบคู่กันไปด้วย สำหรับระยะดำเนินการตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาจจะเสร็จไม่ทันกรอบระยะเวลา สิบห้า วันนะครับยอมรับว่าอาจจะทำไม่ทันตามกรอบเนื่องจากมีหลายประเด็นและมีพยานหลายคนที่ต้องเรียกมาให้ข้อมูลจะต้องครับขอขยายเพิ่มไปอีกและจะเร่งทำให้เร็วที่สุดและหากพบว่ามีพยานบุคคลที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆหรือเกี่ยวข้องจะต้องถูกเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะครับที่ตอนนี้นะครับประชาชนก็กำลังติดตามเพราะทุกวันนี้นะครับของคดีของสารวัตรซัวนะครับตามที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดนะครับแล้วก็ทนายตั้มก็มีข้อมูลตามที่ข่าวออกนะครับแล้วก็คุณสันทนะก็ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยแต่ตอนนี้สารวัตรซัวเองก็ยังไม่ออกหมายจับหรือยังไม่โดนอะไรและก็หลายๆคนนะครับก็พูดถึงนายพลจอจานซึ่งแน่นอนครับว่าก็ยังสรุปไม่ได้ว่านายพลจอจานเนี่ยเป็นใครเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยยังไงหรือเป็นใครชื่ออะไรเนี่ยอันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าตามข่าวก็ยังไม่ได้ระบุชัดว่านายพลจอจานเป็นใครรู้แต่ว่าเป็นชื่อนายพลจอจานเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นที่ให้ความสนใจและก็เข้าใจนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง เวลาที่จะสืบสวนสอบสวนก็ต้องมั่นใจแล้วแล้วค่อยๆสืบไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าแต่ละบุคคลสมมติว่าเป็นถึงนายพลจอจานเนี่ยย่อมรู้เรื่องของกฎหมายเป็นอย่างดีถ้าคนที่ชื่อจอจานนะครับเป็นตำรวจจริงและเป็นระดับนายพลจริงแน่นอนครับก็ต้องรู้ช่องทางของกฎหมายเงื่อนไขของกฎหมายโอ้โหแนวทางกฎหมายแล้วก็รู้กฎหมายเป็นอย่างดีแน่นอนอย่างกับสารวัตรซัวเองก็เป็นตำรวจถูกต้องไหมก็รู้ช่องทางกฎหมายเรื่องของไอ้นี่กฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะไปออกหมายจับหรือการรวบรวมพยานหลักฐานที่ไม่แน่นพอเนี่ยก็อาจจะทำให้หลุดออกไปได้หรือผลสุดท้ายแล้วก็อาจจะเจ้าหน้าที่เองนะครับก็อาจจะโดนฟ้องกลับได้เพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้ก็เข้าใจว่าต้องทำแบบละเอียดรอบคอบและก็ต้องให้ชัดเจนเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โอ้โหให้ความสนใจของประชาชนแน่นอนครับการกดดันจากประชาชนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ให้มาทำงานแต่อย่างน้อยการที่ออกมามีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมการให้ข่าวสารเพิ่มเติมกับประชาชนอันนี้เป็นคือสิ่งที่ดีมากๆเพราะประชาชนก็จะรู้อ๋อไม่ได้นิ่งเฉยนะไม่ได้ช่วยกันนะแต่เพียงแค่ว่าวันนี้ทำทำถึงตรงนี้แล้ววันนี้ทำถึงตรงนี้วันนี้ทำถึงตรงนี้วันวันนี้ทำถึงตรงถึงตรงนี้ซึ่งแน่นอนครับผมว่าคดีนี้ คุณสันทนะเองก็ออกมาเปิดเรื่อยๆนะครับเปิดเรื่อยๆนะครับคุณชูวิทย์เองก็ออกมาเปิดทนายตั้มก็ออกมาเป็นการพูดเพราะแต่ละคนเนี่ยก็อย่างกับคุณชูวิทย์เองก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเป็นอดีตนักการเมืองเคยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข่าวด้วยของอะไรเนี่ยแล้วที่สำคัญก็คือเป็นธุรกิจนะครับก็เคยทำธุรกิจอาบอบนวดแน่นอนธุรกิจสีเทาๆคุณชูวิทย์ก็เคยผ่านมาแล้วนะครับคุณสันทนะเองนะครับคุณสันทนะเองเนี่ยก็เป็นอดีตอดีตนายตำรวจนะครับนครบาลซึ่งแน่นอนครับฝีไม้ลายมือโชคโชนเรื่องของการข้อมูลต่างๆอะไรเนี่ยเรื่องของวิธีการแนวทางการสืบสวนเรื่องของข้อมูลต่างๆในการหาแน่แน่นอนอยู่แล้วคุณสันทนะเองก็เป็นอดีตตำรวจเก่าเรื่องของความโชคโชนตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วส่วนทนายตั้มเองก็รู้ๆอยู่นะครับว่าฝีไม้ลายมือนะครับในเรื่องของการสืบในเรื่องของการทำคดีต่างๆเยอะแยะมากมายจะเป็นคดีดังๆคดีใหญ่ๆอะไรนะนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆทนายตั้มเองก็รู้ช่องทางรู้วิธีการในการสืบสวนสอบสวนซึ่งแน่นอนครับข้อมูลแต่ของแต่ละคนที่ออกมาทั้งสามคนเนี่ยโอ้โหเป็นเรียกว่าระดับถ้าเราพูดกันถึงจริงก็คือระดับมือพระกาฬนะครับ ระดับมือมือพระการในวงการทั้งนั้นที่ออกมาเพราะฉะนั้นก็คือแน่นอนครับผมคิดว่าแต่ละคนนะก็มีข้อมูลแต่ละด้านนะครับแต่ละด้านแต่ถ้าเอาข้อมูลทั้งหมดเลยทุกคนเนี่ยเอามาเชื่อมต่อกันเอามาโยงกันแล้วก็เอามาได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับผมก็เชื่อว่าตำรวจเองก็มีข้อมูลอยู่บางส่วนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดได้ข้อมูลจากคุณชูวิทย์ได้ข้อมูลจากคุณสันทนะได้ข้อมูลจากทนายตั้มออกมาแล้วเข้ามาเชื่อมโยงกันทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างแน่นหนาเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็ต้องรอนะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานต่อไปว่าโอเคแล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่าประชาชนเองต้องต้องจับตาจับต้องเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ประชาชนหลงลืม หรือประชาชนไม่ได้ติดตามมันส่วนใหญ่ก็คือมีจากการเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเพราะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันมีการเล่นแร่แปรธาตุในขบวนการนะครับขบวนการยุติธรรมหลายๆอย่างแต่อันเนี้ยก็คือต้องบอกว่าช่วงนี้หรือว่าเอาณณขณะนี้ถ้าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นโลกที่ยังยังยุคเก่าอยู่เราต้องยอมรับแต่อันเนี้ยมันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วผมคิดว่าประชาชนหลายๆคนนะเข้าใจและประชาชนจับจ้องเรื่องนี้แล้วก็ข่าวเองก็ออกมาแล้วก็มันไม่ใช่แค่ช่องข่าวแล้วก็มีผู้วินเซอร์อย่างกับผมเองมีอีกหลายๆคนที่เอาข่าวเนี่ยแล้วก็ตีออกไปแล้วก็ออกมามาพูดกัน ออกมากระตุ้นกันมาออกมาย้ำเตือนกันเพื่อให้ ข่าวได้เดินหน้าต่อไปให้ทุกคนได้ทำงานให้การเรื่องเรื่องนี้มันไม่เงียบเพราะว่าถามว่าอันเนี้ยมันส่งผลกระทบ โดยตรงหรือเปล่าแน่นอนครับว่าประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมแล้วสิ่งที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายแต่ที่สำคัญก็คือของเว็บพนันออนไลน์เนี่ยทำไมเจ้าหน้าที่เองเนี่ยถึงได้กำจัดได้ยากเย็นแท้เพราะว่ามีคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นระดับใหญ่ๆหรือเปล่ามีคนมีเงินมีอำนาจหรือเปล่าที่เข้าไปเกี่ยวข้องมันถึงได้โอ้โหเรียกว่าเขาเรียกว่าจะจัดการจะทลายจะปิดอย่างเงี้ยโอ้โหมันยากมากนะครับอย่างกับที่เรารู้กันว่าเปิดออกมาตอนเนี้ยช่องอ่าเรียกว่าเปิดในโลกโซเชียลอ่ะนะครับเข้าไปท่องในโลกโซเชียลเจอเยอะแยะมากมายโอ้โหเว็บพนันออนไลน์เว็บแทงบอลเว็บอ่าคาสิโนเว็บโอ้โหบาคาร่าทุกอย่างเพียบไปหมดนะครับแล้วก็คนก็ออกมาเชิญชวนโอ้โหเรียกว่าแล้วมีโปรโมชั่นต่างๆเยอะแยะมากมายชวนให้คนเข้าไปเล่นนะครับก็นั่นแหละครับก็คือเป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันขนาดนี้แล้วทำไมเจ้าหน้าที่เองไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ไม่สามารถที่จะไปปิดได้ไปอะไรได้ก็อย่างที่บอกว่าแน่นอนครับว่าคนที่ทำส่วนหนึ่งก็เป็นต่างชาติก็มีแล้วก็ร่วมมือกับต่างชาติก็มีอันที่สองก็คือคนที่จะทำได้ขนาดนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยก็คงต้องเป็นคนมีสี มีสีรู้ข้อมูลทางกฎหมายเชี่ยวชาญข้อมูลทางกฎหมายแล้วก็มาทำเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับข้อมูลของที่เราอยากรู้กันตรงนี้ว่านายพลจอจานเนี่ยเป็นใครนะครับเพราะตอนนี้ก็คือทุกคนก็เดาไปต่างๆนานาแต่ก็อย่างที่บอกว่า เราไม่ยังไม่มีหลักฐานยังไม่มีข้อมูลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปปักปำใครได้ก็อาจจะมีแค่ชื่อตัวย่อแล้วก็เดากันไปแต่ก็อย่างที่บอกเดาได้ครับแต่ไม่ต้องพูดออกมาครับถ้าพูดออกมาเนี่ยอาจจะไปพาดพิงแล้วทำให้เขาเสียหายก็อาจจะโดนฟ้องได้ส่วนสารวัตรซัวเนี่ยมันแน่นอนแล้วก็แน่ชัดอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้สารวัตรซัวก็มีข้อมูลเรื่องของการที่ถูกออกมาแล้วแล้วก็มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วแน่นอนครับว่าเมื่อการเปิดเผยชื่อออกมาเนี่ยแล้วตอนนี้ ของต่างๆนะครับและข้อมูลที่คุณชูวิทย์เอาไปให้เห็นว่าพรุ่งนี้คุณชูวิทย์ก็จะไปที่ ทำเนียบรัฐบาลอีกนะครับยื่นข้อมูลแล้วก็ไปเปิดโปงเรื่องนี้อีกก็ต้องรอดูครับว่างานนี้แล้วก็ทั้งสามคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์คุณสันทนะทนายตั้มเองเนี่ยจะมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่วันไหนสะดวกวันไหนอันนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับผม